วันนี้เรามารีวิว เครื่องฟอกอากาศ อัจฉริยะเสี่ยวมี่ ครับ เสี่ยวมี่ Smart Air Purifier 4 Lite เครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะเสี่ยวมี่ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ครับผม ก็ โดยรวมแล้ว จากการแพ็กเกจมาก็เรียบร้อยดีครับ อุปกรณ์กล่องไม่มีบุบ ก็เขาแพ็กเกจมาแบบง่ายๆ แต่ก็เดี๋ยวลองเปิดดูภายในกัน เปิดมาที่ฝากล่องด้านบนนะครับ สิ่งแรกที่เจอก็คือตัวอะแดปเตอร์ของเครื่องนะครับผม ก็ โดยรวมแล้วแพ็กเกจก็ดูดีอยู่ครับผม แล้วก็อุปกรณ์ก็แรงแข็งแรงนะครับ ถอดบรรจุภัณฑ์ของไส้กรองเครื่องฟอกอากาศ ก่อนที่จะเปิดเครื่องฟอก ครับผม เดี๋ยว จะต้องเริ่มต้นยังไงนะ
น่าจะให้ดึงอันนั้นออกเฉย
ไม่รู้ว่าจะดึงตัวฟิลเตอร์นี้ออกยังไงนะครับ แต่ดูจากคู่มือแล้ว ถ้าเราจะเปิดตรงด้านล่างกับด้านบนแยกออกจากกัน ให้กดปุ่มตรงด้านนี้นะครับสองข้างจะมีทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ครบแล้วไปครับผมวางกลับเข้าไปในจุดเดิม ก็อันนี้เข้าล็อกเรียบร้อย พอเข้าล็อกปุ๊บ ขอเช็คทิศทางก่อน มันจะมี จุดตรงนี้นะครับ กับจุดตรงนี้จะต้องวางให้ตรงกัน แล้วเราก็จะประกอบเครื่องกลับเข้าไปที่เดิมได้ ชึบ เสียงดังกึ๊บก็คือเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ คู่มืออีกครั้งหนึ่งตอนนี้ขอแค่ทดสอบเครื่องก่อน แต่ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ Shopee นะครับผม